ตั้งแต่ถ่ายมาก็คือยังไม่ได้ถ่ายจริงๆเลยอะ เนี่ย ดูสีเด้ เห็นปะ สวยแบบ เวอร์เวอร์ ไม่มีเพื่อนเที่ยวอ่ะมากับอย่างเงี้ยโอ้โห แหน่แหน่มีมีการหันมามองข้างหลังกันนะ เขาก็มาทำงานกันละก็บอกแล้วอ่ะ แล้วก็เหมือนมาเที่ยวไง ถ้างั้นไป เฮ้ยสวย เกาะแล้วสวยไม่ใช่คนสวย เสียดายอ่ะอยากมาเที่ยวอ่ะ ไม่มีคนพามาเที่ยวเลยมีแต่เขามาทำงานแล้วก็ให้เรามาด้วย สวยจัง ว่างจัดๆเลยไม่รู้ทำอะไร เฮ้ยเขาตกปลาเขาตกปลาด้วยเหรอเห็นปะเห็นไม้ปะ เออ ไม่ทำอะไรวันมันก็แม่งนั่งเพ้อมันแต่มันสวยจริงๆอ่ะอยากไปเที่ยว อยากจะเก็บบรรยากาศวิวดีๆไว้ทอนเองแล้ว ให้ดูวิวอีกเดี๋ยวดูหน้าคนเลยเถื่อน นี่นี่นะคะพอดีรอยรถนะคะรถมันติดลมอะนะคะคือไม่ใช่ติดลมหรอกมันบู๊เกินไป เห็นไหมสวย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 เวอร์เวอร์ ช้าไม่ได้เล่นได้ ไปละบ๊ายบาย